สวัสดีครับมาข้อสุดท้ายนะครับ ข้อห้า ที่ ผมถ่ายเห็นแต่มือตัวเอง ชายคนหนึ่งมีมวลหนึ่งร้อยกิโลกรัมยืนบนหัวเรือมวล เรือมวล ห้าสิบกิโลกรัมถ้าชายคนนี้พุ่งตัวลงน้ำด้วยความเร็วยี่สิบเมตรต่อวินาที จงหาความเร็วของเรือหลังชายคนนี้พุ่งตัวลงน้ำ เราจะใช้สูตรซิกมา P ก่อน เท่ากับซิกมา P หลัง ซิกมา P ก่อนก็คือศูนย์เพราะมันยังไม่ได้ทำอะไร จากนั้น ก็จะได้สูตรนี่ ใช้สูตรเดิม V ติดลบ นะครับ วิธีทำให้ V ไม่ติดลบเราก็ย้ายข้างมันมานี่ มวลเราก็มวลหนึ่งหนึ่งร้อยนะครับ V หนึ่งก็ยี่สิบ คูณกันก็ได้สองพัน ส่วนอันนี้ M สองก็คือห้าสิบ V ก็ติดไว้ เท่ากับเราก็ย้ายย้ายห้าสิบมา แล้วก็ตัดตัด เหลือสี่สิบเมตร เราก็ต่อไปเลยนะครับเท่ากับสี่สิบเมตร ต่อวินาที V สองเท่ากับสี่สิบเมตรต่อวินาที ขอบคุณที่รับชมนะครับ